จังหวัดหนองคายออกตรวจร้านค้าและสถานประกอบการก่อนออกพรรษา คณะกรรมการฝ่ายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค งานเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 ออกตรวจเยี่ยมพบปะร้านค้าและผู้ประกอบการ เพื่อชี้แจงแนวทางปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ช่วงเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 วันที่ 19 ตุลาคม 2564 คณะกรรมการฝ่ายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค งานเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดหนองคาย นำโดยนายวิโรจน์ พิเภก พาณิชย์จังหวัดหนองคาย ประธานคณะกรรมการฝ่ายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค งานเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 ได้ออกตรวจเยี่ยมพบปะร้านค้าและผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เพื่อชี้แจงแนวทางปฏิบัติการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ช่วงเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 การออกตรวจเยี่ยมพบปะร้านค้าและผู้ประกอบการในครั้งนี้ เพื่อขอความร่วมมือให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย การแสดงราคาตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ฉบับที่ 61 พุทธศักราช 2564 เรื่อง การแสดงราคาสินค้าและบริการ รวมถึงการปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการฉลาก ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2550 ซึ่งกำหนดให้ชุดสังฆทานและชุดไทยธรรม เป็นสินค้าควบคุมฉลาก โดยได้เข้าตรวจเยี่ยมพบปะร้านค้าและสถานประกอบการ 6 ประเภท คือ ร้านจำหน่ายเครื่องสังฆทาน ไทยธรรม เช่น ธนาภัณฑ์ วินัยพาณิชย์ เป็นต้น ซึ่งร้านค้ามีการดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนด ร้านขายของฝากประเภทอาหารแปรรูป ร้านอาหาร โรงแรมและที่พัก สถานีบริการน้ำมัน และสถานีขนส่งผู้โดยสาร ซึ่งพบว่าร้านค้าและผู้ประกอบการส่วนใหญ่ ได้มีการปิดป้ายแสดงราคา และคณะกรรมการกลางได้เน้นย้ำให้ดำเนินการให้ต่อเนื่อง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อจังหวัดหนองคายโดยรวมด้วย โดยการตรวจของคณะกรรมการจะดำเนินการไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ในพื้นที่อำเภอ ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวมาในช่วงเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี 2564 และช่วงเวลาอื่นๆ หากผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรม เช่น ขายสินค้าไม่ตรงกับราคาที่แสดง ไม่ปิดป้ายราคาสินค้าตามที่กฎหมายกำหนด สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน กรมการค้าภายใน หมายเลขโทรศัพท์ 1569 จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบต่อไป จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน